มาใหม่อีกหนึ่งคันครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถคอกนะครับราคาถูกๆแนะนำคันนี้ครับผมเป็น โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้สมาร์ทคันนี้นะ เสริมแหนบกระทะผ่าคอกสูงให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าพัน บาท สองแสนห้าพัน บาท นะผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อยหกสิบ งวดนะครับ อ่า คือสวยแท้คือถูกแท้นะครับรถชนมาหรือเปล่ารถพลิกคว่ำมาหรือเปล่าไม่มี ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำเด้อพี่น้องเอ๋ย นะคัดเกรดมาอย่างดี สองแสนห้าพัน บาทรถปีสองพันสิบ อ่าคอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อย นะครับนี่อ่าสวยงาม สองแสนห้าพัน บาท เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดใครสนใจเฝ้ามาโทรมานะครับ นี่สวยอีหลีดาว เจ็ดหมื่นสามพัน ผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อย พวงมาลัย power แอร์เย็นเครื่องเสียงเดิม เครื่องดีเกียร์ดี วิ่งทางไกลสบาย นะครับ อ่า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สองแสนห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อยหกสิบ งวด โอ้ยคือถูกแท้เนาะพี่น้องเอ๋ย เครื่องดีก็ดีน้ำไม่ดันควันไม่ดำคลิปเต็มในช่อง YouTube เด้อรถจอดอยู่สกลนครใครสนใจ เข้ามาดูรถก็ให้โทรมาก่อนเด้อนะครับโอเค